เป็นรอยตามแนวปูนหน่อยนะพี่
ได้ได้ได้
ครับ ปูนให้อยู่
ลงมาย้ายมันลงมาข้างล่างเลย
ครับผม
เพราะถ้าขึ้นไปข้างบนอ่ะมันจะ ไม่ค่อยสวย
ผมเก็บขอบให้อยู่
นะครับ สุดแล้วก็มันก็จะตัด นะครับกดไม่ได้แล้ว นะครับ เซ็นเซอร์ตัดระบบครับผม เซ็นเซอร์ตัดระบบครับ
ยกสูงดีเนาะ ต้องหาอะไรมาค้ำหน่อยให้ทำงาน
ตัวนี้ก็ นั่งล็อกนะครับ นั่งล็อกนะครับกดนั่งล็อก ก็จะลง ถ้าปลดล็อกนะครับ เราจะลิฟต์ลงนะครับกดปุ่มนะครับ แล้วลิฟต์มันก็จะเยอะขึ้นแล้วก็จะไหลลง
เออช่างในลูกล้อที่เป็นซุปเปอร์ลีนสีขาวๆอ่ะมีแตกอ่ะ
ไม่แตกพี่
อ๋อไม่แตก
ไม่แตก
ต้องใส่จระบีว่ารางนั้นอ่ะ
ถ้าพี่ใส่จระบีใช่ไหมกลัวฝุ่นอะไรมันจะเจาะออก
อ๋อ
ฉีดเอาดีกว่า
ฉีดโซแนกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ นะครับกดไม่ลงแล้วครับผม กดไม่ลงแล้ว นะครับ เซ็นเซอร์ตัวล่างนะครับ มันจะตัดระบบ
อันนี้ต้องถ่ายสดทิ้งว่ามันใช้ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมลง YouTube ผม
อ๋อ โอ้เป็น
ถ้าจะ
influ ด้วยนี่หว่า
ให้ลงนะครับนี่กดปุ่มนี้ครับผม ดูนะครับ ถ้ากดปุ่มนี้มันจะไม่ลงครับ ดู นะครับมันจะไม่ลงต้องกดปุ่มนี้ครับ มันจะลงครับผม
ลงแล้วก็ save ไว้
ใช่ นะครับลงแล้วครับ แล้วก็กดขึ้นครับ
อ๋อหนักกว่าเดิมอีก ใหญ่แต่ว่าแค่45 ซื้อรุ่นผิดมาเนี่ย มันได้แค่นี้ มันน้อยตามเลย มันก็น้อยลง
3.5 ตัน
เออ
ได้ประมาณนั้น
ไม่มีรุ่นที่เปิด
ตัวนี้ก็เอาไว้
หรือว่าที่เขาใส่เนี่ยเพราะว่าเขาไม่ใส่รุ่น
อัดจระบีครับผม อัดจระบี
ที่เขาใส่รุ่นเนี้ยเพราะว่ามันได้เยอะครับ
ถ้ามันไม่ถึงก็สไลด์ออกได้นะครับตัวนี้สไลด์ออกได้ สไลด์แรงตรงนี้
นี่ไม่ได้ใส่
ที่มีที่รอง
ต้องการลมด้วยเพื่อเขาเปิดมาให้มันมีลมไอ้ลมมันมีลมมันผ่านได้เพราะมันอากาศมันผ่าน
นี่ก็อัดจระบีครับผม
มันไม่สวย ที่มันต้องบานเลื่อนแหละแต่อยากให้มัน บานเลื่อนมันจะบังข้างไง มันเป็นโค้งเป็นอะไรอย่างเงี้ย โช้คข้างเดียวเพิ่มไป โช้ครถยนต์อย่างเงี้ยเหรอ
ตัวนี้นั่งล็อกนะครับ
มือโช้คก็ใส่ช่วยอีกข้างเงี้ยเหรอ
ถ้าจะลิฟต์ลงก็กดปุ่มนี้ครับผม
ฮะ จะดีดพึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ดูครับผม ตัวนี้มี safety ครับ ถ้ากดปุ่มนี้นะครับ ถ้ามันเจอเซ็นเซอร์ มันจะไม่ลงนะครับ ดูนะครับ มันจะตัด เห็นไหมครับกดเริ่มลงแล้ว เราต้องกดปุ่มนี้มันจะลง นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ